รอบต่อไปครับ
ไปที่พี่เพชรไปที่พี่เพชร
ใครยังไม่ได้เล่นนะ ใครยังไม่ได้เล่นบ้างเข้ามาเลย
ผู้หญิงอยู่ไหนลูกยังไม่ได้เล่นไปเล่นลูกหนึ่ง สอง สาม ก็มาเนี่ยตัวเนี้ย เป็นหมูแล้วมันมา
สาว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 
เอาถ้าเล่นยัง ไอ้ลูกเข้าไปลูก 3 4มาครบ
รอบต่อไปสองมือลงกระเป๋าสองเท้าเข้ามานะก็เหยียบลูกโป่งรอบต่อไปนะ
ใส่สองข้างลูกข้างละข้างละลูก
อย่างนี้เราตกลงกันก่อนเราจะไม่ใช้ความรุนแรงกันขนาดนั้นแล้วนะ เอาซ้อมๆนะ หลังจากเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะอย่าโกรธกันนะครับ
รองเท้ามาบังเนาะ
มีบางคนโกงเราขึ้นสูงจริงๆต่ำๆไปลูก
นกไว้ข้างในนกเอาไว้ข้างในเอาไว้ข้างใน
ต่ำๆหน่อยเดี๋ยวเพื่อนเหยียบไม่ได้ ด้านหน้าสูงเลย
ครบยังเข้ามานี่เข้ามาในวงหน่อยลูก
เอาไว้ที่ตะตุ่มน้องๆเอาไว้ที่ตะตุ่ม
ที่ตะตุ่มเร็วๆพี่บอก
เนี่ยตะตุ่มตะตุ่ม
ตะตุ่มมันแยกกับยายตุ้มเนี่ย ใช่ไม่ใช่ ขยายวงขยายวงขยายวง เฮ้ย เดี๋ยวกันเร็วจริง
ดิวจะประกันกันไปมา
อ้าวพร้อมยัง พร้อมยัง อ้าวหนึ่ง สองสามไป
ไอ้กบ
นั่นหมดแล้วหมดแล้ว
ฝุ่นตลบ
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 โอ้โห โอ้ยกระทืบผิด กระทืบผิดตะตุ่มแทบแตก
เดี๋ยวใครบ้างตรงนี้มารวมกันตรงกลางหน่อยแล้ว โอ้โห เฮ้ยคราวนี้ผู้หญิงมันใหญ่เว้ย
เฮ้ย
อ้าวพร้อมยัง อ้าว หนึ่ง สอง สามไป แต่พอครับน้องครับ
แตกเองเลย
ยัง
กี่คนเหลือ5 คน 6 คน 6
เอาเดี๋ยวหยุดก่อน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 มาใกล้ๆกันก่อนใกล้ๆกันก่อน ใกล้กันก่อน
6 คนโอเคแล้ว6 คนพอแล้ว
หนึ่ง
รอบแรก5รอบนี้6
สองสามหมดเลยต่อลูก
ไม่มันเหลือลูกเดียวไงเหยียบมันยากแล้วไม่ว่าแต่ละคนเอาขาขึ้นก็เรียบร้อยแล้ว ไม่เอาขาลงใหญ่ๆไม่เอาขาลง
ใจแย่งไว้แย่งไว้
คาดว่าสู้กันต่อไปคงไม่มีใครชนะหยุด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  นี่เราแจกตรงนี้เลยนะ6 คนสุดท้ายเนี่ยเราแจกหมดเลย ถ้าไม่อย่างนั้นเล่นกันจนเที่ยงคืนแน่นอน ผู้ชายผู้ชาย เอาที่เหลือเขายังไม่ได้เล่นเข้ามาเลย
โอ้ ช่วงนี้เสือทั้งนั้นเลยเสือทั้งนั้นเลย ไปเหยียบเป็น
โอ้โห
เข้าไปเหยียบเลย
เอาใครยังไม่ได้เล่นอีก
และเหลือแต่เด็กป.6 แล้วใครจะกล้าเล่นด้วยอ่ะใครก็ไม่กล้าเล่น
อย่างนั้นเนี่ยเราขอตัวแทน ฝั่งกรุงเทพบ้าง
ไม่เดินให้ควักเลย
ที่เล่นขอให้โชว์ข้อเข่าไม่หลุดเนาะแก่แล้ว มา ส่งตัวแทนมา นะ
อ้อมไม่เล่นนะอ้อม
ทางฝั่งกรุงเทพของเราจะส่งชาวสวนผมยาว ลงมาเล่นนะครับ
อ้อมอ้อม เล่นนี่เล่นนี่ เล่นนี่เล่นนี่
นี่กี่คนละกี่คนละ1 2 3 4
เฮ้ย ไอ้ปุ้ยแตกแล้วอ่ะ ไอ้บ้าเหยียบของตัวเองแตกด้วยอ่ะ
เล่นไหมคะ
เล่นไหมใครเล่นได้นะ
เล่นไหมคะ
พร้อมไหม
ไม่เล่นเอาเลย
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมหรือไม่ พร้อมหรือไม่เราจับมือประสานสัมพันธ์กันเป็นวงกลมก่อนดีกว่า
จ๋า
จับมือกันก่อนจับมือกันก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับผู้ใหญ่กระจายตัวนิดนึงฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดูสว่างเด็กเลยครับ
มีน้องขอเล่นด้วย มีน้องขอเล่นด้วยอีก
มีอีกนะ
เล่นเปล่าตะวันเร็วเร็วเร็ว
นะครับผมก็ต่อไปนี้นะกติกาของเราคือเราจะไม่เหยียบซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็เราจะไม่เก็บไปโกรธกันนอกวงกลมนะ และที่สำคัญซอฟๆนะจ๊ะ อย่าให้ถึงกับการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะ อ้าวเริ่มหรือยังเดี๋ยวถามว่าเริ่มหรือยัง ถามว่าเริ่มหรือยัง หนึ่ง เอานั่นแตกไปหนึ่งใบ หนึ่ง สองสามไป หมดแล้วหมดแล้วหนึ่ง นะครับ
ปุ้ยแตกไปลูกหนึ่งแล้วนะปุ้ยปุ้ยแตกไปลูกหนึ่งแล้วนะ
เอาหมดแล้วหมดแล้วเอาไม่ได้
ปุ้ย ฮะปุ้ยเอาอีกลูกหนึ่ง
แล้วหยุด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 
โดนลมโดนลม
หยุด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 หมดแล้วหนึ่งคนหมดแล้วหมดแล้ว คราวนี้เนี่ย เด็ก3 คนครับ 3 คนครับแบ่งลุงครับ
มา
ลุง
นิสัย
ลุงครับ ลุงผู้ใหญ่เลยลุงผู้ใหญ่ด้วย
ผู้หญิง ช่วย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 กันช่วย
ลุง
ผู้หญิงช่วยดิ ไอ้ Dew นิสัย กิฟโซโซ กิฟโซโซกิฟ
3 คนสุดท้าย
เซ็งไงมา
ทำไมดูตัวเองเร็วๆไงไม่รู้นะ
ใช่
น้องผู้หญิงครับ
ผู้หญิงค่ะ เอาไปให้เด็กเล่นขอบคุณค่ะ
ตรงนี้มีใครทำกุญแจมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าตกไหมครับ
ไทยแวน
ตอนนี้มีกุญแจรถฮอนด้า มอเตอร์ไซค์ครับตกอยู่1 อันนะครับ
เรียบร้อยบ้องบ้อง
ของใครมาติดต่อรับของด้วยตรงนี้นะครับผม
ไป เป็นไงบ้างคะ
ด้วย ฟังหัวใจตัวเอง
เรา เข้าสู่เกมต่อไป ขอ6 คน6 คน 3 กลุ่ม จับกลุ่มมาเลย6 คนใครได้รางวัลแล้วอย่าเล่นนะใครได้รางวัลแล้วไม่เล่นนะ โอ้โห ผู้ชายเต็มเลยผู้ชายเต็มเลยขอผู้หญิงกลุ่มนึงขอผู้หญิงกลุ่มนึง เดี๋ยวครับน้องครับ เดี๋ยว ไปกลุ่มยังไงเนี่ย
ลองดู
เอาเข้าแถวก่อนเข้าแถวเข้าแถว กลุ่มนี้ครบแล้ว กลุ่มนี้ครบแล้วโอเค ไหนครบแล้วอีก6 คน
ได้รางวัลเลย
นี่6
อะไรอ่ะ